หลวงพี่เท่งไปทิเบต
ไปทิเบต โอ้ไปอะไรไกลขนาดนั้น แล้วไปก็ไม่สั่งไม่ลาด้วย แล้วเรือหางยาวจะถึงไหมเนี่ย
อ้าว จะเลี้ยง นี่จะใส่บาตรพระหรือจะให้อาหารปลาเนี่ยฮะ
จะถึงหลวงพี่เท่ง
พอเหโยมเลี้ยง อาตมาฉันรูปเดียว
ใช่เลยสิ พอมีคนใส่ให้เยอะแล้วนี่
อ้าว
บอกแล้วเลี้ยงอะชีวิตของเลี้ยงเนี่ยทำคุณคนไม่ขึ้น
อ้าว
ขนาดเมียของเลี้ยงนะ มันยังเห็นเลี้ยงไม่ได้อยู่ในสายตามันเลย จริงหรือเปล่าหลวงพี่
พอพอพอเธอจะเลี้ยงเราเราไปไปไปกันดีกว่าหลวงพี่
เดี๋ยว
อ้าว
พี่หนู เอาผลไม้มาใส่บาตรหน่อย จ้าพ่อ
โอ้เชื้อไม่ทิ้งแถวเป๊ะเลย
มะพร้าวน้ำหอมจ้ะพ่อ วางลงลูกวางลง
ลูกสาวหน้าเหมือนพ่อเขาว่าไม่อาภัพ
เอาให้หลวงพี่ผลไม้ ฉันหน่อยไหม ล้างคอ
อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ มาลูก ทำบุญด้วยมะพร้าวน้ำหอมเลย เออชาติหน้าเราจะได้หน้าสวยๆอย่างนี้อีก
Understand?
Understood. เดี๋ยวก่อนค่ะ อันยองฮิคาเซโย
ดงบังชิงกิจ้ะ อาตมาบอกกี่ทีแล้วว่านี่ไม่ใช่วัดเสมียน เดี๋ยวก่อนไปไหนแล้ว
ไม่กลับหรอก เฮ้ยพวกมึงนี่ก็พูดจากับพระกับเจ้า นมัสการครับหลวงลุง
หลวงพี่ ขอโทษ
แปะ
เออคือว่าวันนี้นะครับพวกผมจะ มาบอกว่า
วัดวาอารามนะโยม โยมส่งสตาร์ทรถเลย เดี๋ยวอาตมาจะแวะเทศให้โยมแม่ฟังหน่อย ครับ
พี่รถเป็นไรอ่ะ
เต็มเต็ม
เล่นไม่เลิกทะลึ่งตั้งแต่เล็กจนโต จนเป็นพระ พูดอะไรแต่ก็ไม่นำพา ดูสิมาหาแม่ แต่งหน้าทาตาซะดำปื๋อเชียว
ไม่ได้หลวงพี่ก็จะไปอีกรูปแล้ว ทำให้คิดถึงหลวงพี่เท่งใหญ่เลยอะหลวงพี่
จะไปพูดถึงหลวงพี่เขาทำไมอ่ะ หลวงพี่เขาไปดีแล้ว
ฮะ หลวงพี่เท่งตายเหรอครับ
ยังไม่ตาย หลวงพี่ก็ไปธุดงค์ที่ทิเบต ไปเดินทางเสาะแสวงหาปัญญา
ไปหาปัญญา ไปหาทำไมปัญญา
สิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไป มันไม่มีความหมายเมื่อทุกอย่างมันต้องไปแม้แต่ตะวันมีขึ้น ก็ยังมีลงเปลี่ยนแปลงไปตามกงกรรมเกวียนเป็นบทเรียนแห่งชีวิตเก็บไว้ใน โยม สนุกได้แต่มองทางหน่อย
ครับครับ พี่ทางขาดนะเนี่ยไปไม่ได้แล้วล่ะ กลับวัดเถอะครับ
ไม่ได้หรอกโยมอาตมาตั้งใจไว้แล้วด้วย เวลาที่เราตั้งใจจะทำอะไรดีๆอ่ะเดี๋ยวมันก็มีทางออกดีๆเองเลยโยม
แสดงหลวงพี่อยู่ได้ งั้นผมลาแล้วครับ
เออแต่ว่าโยมส่ง เฮ้ย โยมส่ง โยมส่ง ตื่นจริงก็กลับด้วยกันแล้ว โยม สูงสุดคืออนัตตานี่เองโอ้ย โอ้ย โอ้ยแสบ นี่คงเป็นบททดสอบ ของพระพุทธองค์
หาอะไรเหรอ
ถ้าเราถอยกันคนสักก้าวจะเสียฟอร์มไหมเนี่ย
ไม่หรอก
นมัสการท่านสมภาร
ไม่ใช่สมภารฉันสมเกียรติ หรือเรียกชื่อเล่นก็ได้ชื่อจิ๋วแล้วใครเนี่ย
พระจ้ะ
แสดงว่าเป็นพระมานานแล้วสิ เก่าเชียวฉันล้อเล่นนะจะมาหาสมภารใช่ไหม
วันนี้ทอมจะมาแต่งงาน I'm very happy happy มาก
อืม
เอาจอนอัน happy เนี่ยมันแปลว่าอีหยังละบอกจอนเว่าให้ฟังเบิ่งดู
Happy แปลว่ามีความสุข
มีความสุขแล้ว oh yes มันแปลว่าอีหยังละบอกจอนอยากรู้
Oh yes เขาใช้ตอนที่คนมัน
ตายแล้วพี่อ้อยแล้วที่เขาสอนคำลาไปล่ะ
อย่างนั้นก็ขอให้เองจงมีความสุข
Oh yes บ่แม่นแนวเลยเดี๋ยวห่วย Oh yes
เฮ้ยใจเย็นๆรอให้แขกเหรื่อเขากลับกันซะก่อน
เออนี่ถามจริงๆเถอะเป็นพระจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จริงครับท่าน นี่ครับใบสุทธิ
เออ เออแล้วไปยังไงมายังไงล่ะถึงได้ถึงดงมาถึงนี่นะ
ก็ตั้งใจจะออกธุดงค์เสาะแสวงหารสพระธรรมแต่ก็มาเจอพระทำรถ
ดีนะส่วนมาก พระหนุ่มๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เห็นหรอกเดินธุดงค์ด้วยเท้าตัวเองอย่างเงี้ยเออนี่แหละประจำเขาก็ทำอย่างเงี้ยประจำอยู่ไม่ต้องกลัวหรอกนะสบายใจนี่แหละญาติโยมก็ถวายให้เราก็ต้องใช้ไปอย่างนี้แหละนะมันก็ปลอดภัยดี
ทำไมทำไมถึงต้องโกนด้วยวะแหมจะต้องโกนทำไมโกนมันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไงไอ้ดมกูอยากจะรู้นะมันทำให้จิตใจผ่องใสขึ้นหรือไงแหมอย่างนี้ถ้าเกิดว่าไปฆ่าไปปล้นใครเข้ามาเนี่ยมาโกนหัวบริสุทธิ์เลยใช่ไหมเออ
มึงให้พระไว้ผมยาว ให้พระเป็นแอคคาราบาวไงฮะ โอ้โหนี่
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็กูแค่สงสัยอะทำไมต้องโกนแล้วทำไมโกนแล้วไม่ใส่ตุ้มหูอะ
อ้าวพระนะเว้ยไม่ใช่โหน่งชาชา
เอ้ยไม่ใช่โหน่งชาชาแล้วไอ้โหน่งไม่ใช่พระมันโกนหัวทำไม
เอ้านี่กูคุยเรื่องพระมาคุยเรื่องไอ้โหน่งทำไม
แล้วไอ้โหน่งไอ้มึงพูดก่อนทำไมอะ
กูพูดว่ามึงให้พระใส่ตุ้มหูเขาเป็นแบบโหน่งชาชา
แล้วไอ้โหน่งไม่ใช่พระมันโกนหัวทำไม
ให้มันตลกไง
เออตลกไอ้นี่พระโกนหัวกูก็ยืนขำมาสิ
มึงจะขำพระได้ไงพระไม่ได้ทำตลกให้มึงดู
ก็พระโกนหัวไง
นี่มึงรู้จักหลวงพ่อเกินไปแล้ว
ทำไม
นี่หลวงพ่อนี่เขาเป็นเธอสมัยเป็นฆราวาสนะเขาโดดถีบนั่งไปนานแล้ว
โอ้ยมันนึกว่ากูกลัวแล้วไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเมียมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับหลวงพี่หลวงพ่อลูกนี้ผมไม่มีหรอกเมียดีเนี่ยเป็นพระดีโชคดีไม่มีเมีย หรือมีหลวงพ่อ
ไม่มีไม่มีไม่มีโยม
เห็นไหม พระยังไม่มีเมียเลย
มึงบ้าเปล่าไอ้ดอมมึงบ้าเปล่า
ไม่ต้องพูดเลยใส่บาตรเลย
มึงไม่ต้องใส่เลยมึงตอบกูก่อน
จะให้พระรอเป็นวันเลยหรือไงเดี๋ยวกลับไปฉันไม่ทันทำไงอ่ะที่เป็นพระวัดอื่นอ่ะเขาไปนานแล้วนะเว้ย ดีๆก็เป็นพระวัดนี้เขารอ โอ้ ใส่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 
เฮ้ย
ใส่บาตร
โอ้ยอารมณ์เสียไว้ไม่ใส่ ใครอยากใส่ก็ใส่กูไม่ใส่
นี่มึงเอาของมานี่อยู่ๆให้พระรอแล้วมึงไม่ใส่บาตรฮะอยากชนะกูเหรอ ดูมันอยากชนะผม มึงไม่ใส่เหรอ กูก็ไม่ใส่บ้าง ถ้ากูไม่ใส่แล้วมึงจะชนะกูไหม พี่โช โชคดีครับ ไป
อ่าทีเนี้ยยังไงใครอยากหาอะไรทีเนี้ย
โอ้
แดกเข้ามาแดกกันสองคนไง
ย
กูเงียบแล้วนะ
แล้วจะฉันอะไรกัน
กูเงียบแล้ว
นี่ ท่านโจอี้เอาซะหน่อยนะ
เอาเลยท่าน ฉันจะเป็นกำลังใจให้
ไอ้เกลี้ยง เอ็งรู้ไหมว่าไอ้ที่พระเขาขึ้นไปนั่งเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกว่าธรรมาสน์
ไม่รู้อ่ะ
เธอเองก็รู้ เห็นไหมล่ะเมื่อกี้ตอนเดินไปยังเดินธรรมดาอยู่เลย พอขึ้นไปนั่งปุ๊บธรรมาสน์
อืมฟังนะโยม มันเป็นอาการไม่ใช่อันธพาลไม่ได้สันดานไม่ได้รำคาญไม่ได้ลุกลามไม่ได้พบพานไม่ได้เจอนานไม่ใช่องค์การหรือว่ากรมทบวงกระทรวงทะลวงดูดวงทักวงในไหนหรือว่าแก่ลูกเด็กเล็กแดงผิวมันผิวแห้งก็ฟังกันได้ธรรมะมันอยู่ที่ใดหน้าตาอย่างไรพ่อแม่เป็นใครฝรั่งแขกจีนไทยเวลาผิวขาวผิวดำผมยาวผมสั้นอ้วนเตี้ยร่ำสันบางคนก็เป็นหมันบางคนก็ไม่มีฟันฟันบางคนก็เป็นแฟนกันกันแต่ฟังธรรมกันได้ทุกวันนะโยมตบตีพ่อแม่กลายเป็นเปรตใครชอบฟังอาตมาเทศขอให้ยกมือขึ้น อาตมาลืมตัวไปหน่อยนึกว่าเล่นคอนเสิร์ตอยู่ ขออภัยด้วยนะ
พวกลือแต่งตัวส่งติงอะไรอ่ะ พวกลือคิดว่าพวกลือเป็นใคร จอร์จสเปโร่ แลมโบ้ เชยังไม่ตายไอ้เชน่ะมันยังไม่ตายอ่ะแต่วันเนี้ยมึงตายกูแน่ แต่งตัวเหี้ยๆเงี้ยทำงานอะไรก็ไม่เคยสำเร็จ ทุยไอ้เก้ามา ว่าอยากจะรู้ว่า พวกลือไปจำการแต่งตัวแบบนี้จากใครมา
แค้นจัดยิงสอเสือสอเสือดับพรุนทั้งคัน
สอสอ
อ้าวไม่ใช่ยิงเสือสองตัว
ผู้คนสมัยนี้มันทำให้ใจไม้ใส่ระกรรม เข็นฆ่ากันได้ขนาดนี้
นั่นน่ะสิหลวงพี่ดู คุยกันรู้เรื่องมันก็ไม่คุยกันมันฆ่ากันเออมันทำกันได้ผมว่ามันไม่มีศีลธรรมประจำใจอะคนเดียวนี้ ไม่รู้จักอายพวกสัตว์เดรัจฉานมันบ้าง นี่ผมเคยเห็นนะหมาแม่ลูกอ่อนนอนให้ลูกลิงกินนม มันเอื้อเฟื้อกันขนาดนั้นแล้วคนเนี่ยน่าจะอายสัตว์ หลวงพี่เคยเห็นลูกสิงโตไหม
ไม่เคยเห็น
เออผมก็ไม่เคยเห็นนะ
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห หลวงพ่อโอ้ยฝุ่นลงหมดแล้วทำอะไรเนี่ย
อ้าว ก็ทำกิจของสงฆ์ไง เออแล้วทำอะไรกันอยู่น่ะ
ช่วยกันอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ครับ
คันเดียวกันเลย
ไม่ใช่คนละคันอันนี้ไม่มีรอยลูกปืน ป้ายแดงด้วย
อ่า รูปไหนครับหลวงพ่อ
ก็อาตมานี่แหละ
อ๋อ
มีธุระอะไรเหรอโยม
นมัสการครับหลวงพ่อ
เจริญพร
<laughs> คือผมออกรถมาใหม่ครับป้ายแดงมือสองวิ่งเจ็ดร้อยฟโลเองหลวงพ่อซื้อสดครับขี้เกียจผ่อน ก็จะมารบกวนให้หลวงพ่อช่วยเจิมหน่อยให้ดูเป็นสิริมงคล
อืม
เอ่อนี่พระประธานใช่ไหมครับ ที่ชาวบ้านเขาช่วยกันสร้างเอาไว้ตั้งในโบสถ์
อืม นี่แหละ มันต้องเจิมโยม เพราะโยมน่ะเป็นคนขับรถไม่ใช่รถอ่ะมาขับโยมเออแล้วอีกอย่างก็อย่าเพิ่งไปล้างนะช่วงนี้เอาเก็บไว้สักอาทิตย์นึงก่อนแล้วค่อยล้างออกล่ะ
ต่อไปนี้ผมจะไม่นอนตะแคง ผมจะนอนหงายให้ครบเจ็ดวัน <laughs> คนเรานี่งมงายจริงๆนะมัวแต่ไปเจิมรถ ผมจะอาบน้ำแค่หัวไหล่ครับหลวงพ่อ
อืมเจริญพรนะ เออนี่โยม แล้วอย่าลืมห้าดีซะล่ะ คิดดีทำดีพูดดีคบคนดีอยู่ในสถานที่ดีๆ จำไว้นะโยม อืมเจริญพร อะไรวะ แต่มีญาติโยมมาหลายคน
โอ้ย เต็มเต็ม อ้าว
หลวงพี่ครับ หลวงตาไม่สบายไอเป็นเลือด
เฮ้ย หลวงพี่เดี๋ยวเราไปก่อน
เร็ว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 
ออกรถเลย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย พี่ เดี๋ยว เฮ้ย ตา นิดเดียว
กลับวัดไปรักษาที่วัดดีกว่า
ไปไปด้วยกันก่อน หลวงตาปล่อยปล่อยมือเต้
หลวงพี่หลวงตาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ยกหลวงตาไปไว้เตียงนู้นแล้ว
นะครับ
เอาไป
เฮ้ยหมอแต่เมื่อกี้มีคนเพิ่งมีคนตายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเตียงเนี้ยตายประจำ
เฮ้ย จะดีเหรอ
โอ้ยเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายมันเป็นเรื่องธรรมดา
หมอพูดอะไรเนี่ย
โอ้ยหลวงพี่หมอจะไม่ไหวแล้วเนี่ย หลวงพี่มาจับหลวงตาไว้ หลวงพี่จับหลวงตานอนเลยดิ หลวงตาครับอ้าปากมานะครับหลวงตาครับ หลวงตาครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คเครื่องแป๊บนึงนะครับหลวงตา หลวงตาปล่อยก่อนครับหลวงตาครับปล่อยก่อนนะครับ หลวงตาครับปล่อยสายก่อนนะครับ หลวงตาปล่อยสายก่อนนะครับ อุ้ยขอโทษครับหลวงตามันหลุดมือ อ่ะได้แล้วหลวงตาหายใจครับ
นมัสการครับหลวงพ่อศรัทธาเกินห้ามใจตั้งแต่เจิมหน้าไปเนี่ยโคตรรวยเลยหลวงพ่อ งานบั้งไฟยโสนี่ของผมเหมาเจ้าเดียวเลยรับรองบั้งไฟของผมเนี่ยถ้าจุดนะขึ้นไปเนี่ยแงดูสามวันยังไม่ลงมาเลยไม่รู้จะไปรบกวนเทวดาหรือเปล่านี่หลวงพ่อเอาเมียมาด้วยลูกด้วยเมียผมนี่เจิมได้แต่ทั้งตัวเลยหลวงพ่อ
อ่าจ้าเจริญเจริญพร เจริญพรเจริญพรนะ
เชื่อผมนะครับเดี๋ยวจุดบั้งไฟโชว์หลวงพ่อ
อ่าไม่เป็นไรหรอก
หลวงพ่อครับงั้นดูลมเข้าไปหลวงพ่ออ้าวหลวงพี่เชื่อครับงานบั้งไฟของผมนี่สุดยอดเลยวันนี้เอาบั้งไฟมาจุดเลยเน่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 รับรองพอฟึบขึ้นไปเนี่ยสามวันแหงหน้าดูยังไม่ลงเลยเอามาฉลองให้กับหลวงพ่อ งานนี้ไม่ธรรมดาเอามาแบบงานใหญ่ๆเลยแล้วกะจะเอาลูกกับเมียเนี่ยมาให้หลวงพ่อเจิมด้วย <laughs> นับต่อจากนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเป็นต้นไป ท่านจะพบกับความยิ่งใหญ่และตระการตาของบั้งไฟ บ้านและวัดของท่านจะต้องอยู่กันแบบรุ่งเรืองตลอดไป สามวันจะลงหรือเปล่าเนี่ย กระจาย เดินหน้าเต็มตัวมันพยายาม
หลวงพี่ หลวงตา
หลวงตา ใช่ไหมเนี่ย
เกิดเป็นประชาชนคนไทยมีอะไรอะไรก็
เฮ้ย หลวงตาไอได้แล้ว
ขึ้นมาก็ถามเจ้า
โอ้ย
รูบิเทรูบิเท ขอให้ชีวิตมีแต่ความฮาขอให้พี่ป้านะอามีแต่ความร่ำรวยเพียง